มาแล้วครับพี่เพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองมาพร้อมกับปั๊มลม NewBolic พี่ตัวนี้ เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะพี่นะ30 ลิตร 550 วัตต์พี่ตัวนี้ 1440 รอบต่อนาที ตัวนี้ไม่ต้องใช้สายพานนะพี่นะเป็นมอเตอร์ปั่นนะพี่ ไม่ต้องใส่น้ำมันหล่อลื่นพี่ตัวนี้ เป็นปั๊มลมรุ่นใหม่ล่าสุดพี่ตัวนี้ใช้ง่ายเสียงจะเงียบมากพี่จะไม่มีเสียงดังเลยพี่ตัวนี้ ราคาก็ไม่แพงพี่ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,800 บาทพี่ราคานี้รวมค่าส่งเก็บปลายทางนะพี่นะ นี้เป็นปั๊มลม 30 ลิตรที่ว่าใหญ่ที่สุดนะพี่นะพี่สังเกตมอเตอร์ กับตัวถังลมพี่จะใหญ่พอๆกันนะพี่นะ 2,800 บาทพี่ก็จะได้ของแถมคือ copper สองทางนะพี่นะตัวนี้ใส่ตรงนี้นะพี่นะ หมุนเข้าไปเลยครับผม ตัวนี้ ปืนเป่าลมนะพี่นะ ปืนเป่าลม ตัวนี้ที่สูบยางรถนะพี่นะมีเข็มให้ด้วยครับตัวนี้เข็มให้เรียบร้อย พร้อมกับสายลมพี่ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 15 เมตรนะพี่นะเราต่อไว้เรียบร้อยพี่ สองทางนะครับผมใช้งานได้เลยพี่ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของปั๊มลมพี่การใช้งานยังไงเปิดยังไงปิดยังไงดูกันให้จะๆเลยพี่เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูนะพี่นะ ตัวพี่สังเกต ได้เลยพี่ตัวนี้จะใหญ่มากพี่ตรงนี้ที่ตัดเสียงนะพี่นะ ใส่ตรงนี้ไปเสียงก็จะดังเงียบพี่สังเกตมอเตอร์ตรงนี้ระบายความร้อนนะพี่นะ พี่ต้องการเปิดพี่ก็ดูตรงนี้พี่ปุ่มแดงๆนี่พี่นะดึงขึ้นเครื่องก็จะติดจะทำงานทันทีครับผม เดี๋ยวเราจะปล่อยลมออกนะพี่นะดู ฟังเสียงพี่ ดึงตรงนี้พี่นะดึงขึ้น ฟังเสียงพี่ นุ่มมากพี่ดู พี่สังเกตเข็มพี่นะ ถ้าเข็ม ตัวนี้ถึงที่จุดแดงๆอ่ะพี่เครื่องตัวนี้ก็จะตัดด้วยอัตโนมัติพี่ไม่ต้องกลัวระเบิดนะพี่นะตัวนี้จะตัดด้วยอัตโนมัติแล้วพี่สังเกตดูเข็มนะพี่นะถ้าเข็มถึงสีแดงเครื่องนี้ตัดทันทีครับผมเดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูพี่ดูกันให้จะๆเลยครับพี่ เดี๋ยวเราจะรอดูว่าเสียถึงสีแดงจะตัดจริงเหมือนว่าหรือเปล่าพี่ดูเลยครับ ฟังเสียงนุ่มมากพี่เข็มจะขึ้นถึงสีแดงนะพี่นะ พอถึงสีแดงเครื่องตัวนี้ก็จะตัดทันทีพี่ไม่ต้องกลัวระเบิดเลยครับผมเราดูไปเรื่อยๆพี่สังเกตการปั๊มลมพี่ถ้า ตัดแล้วพี่ดู นี่คือสุดยอดของปั๊มลม NewBolic พี่มาใหม่ล่าสุดพี่ตัวนี้ ถ้าพี่ไม่ต้องการของแถมนะพี่นะราคาก็อยู่ที่ 2,400 บาทนะพี่นะ ถ้าพี่เอาครบของแถมทุกอย่างนี่พี่ราคาอยู่ที่ 2,800 บาท ราคานี้รวมค่าส่งเก็บปลายทางนะพี่นะ นี้เป็นปั๊มลมของ NewBolic มาใหม่ล่าสุดพี่ สุดยอดจริงๆพี่โอเคครับ สวัสดีครับ